น
เรื่องแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้ว
ฮะ
เราเปิดตัวแล้วนี่
เออ
มีไหมครับ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร เปิดตัวแล้ว
ตอนตอนนี้มันมันยังไงตอนนี้มันยังไง
ฮะ
มันงงอะไร
อะไรนะ
โอ้ย
เอาเมื่อกี้ผมตัวสิลูก
หูตึง
หูดับหูดับเลย
หูตึงเหรอ
หูดับเลย
กินหมูดิบ
กินหมูกระทะเยอะหรอ กินหมูดิบเยอะหรอหมูดับเลยเหรอ
ไม่แต่คนชมว่าเราสวยขึ้น
เออ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อคำถามไม่ได้ยิน
คำถามของงานบันเทิง
เออ
ฮะ
ฮะ
ได้เรื่องไหม
ฮะ
ถามว่าจีน่าตอบ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ตอบได้แล้ว
ตอบได้แล้วตอบเรื่องอะไร
ผู้ชมทางบ้านบอกว่าตอบได้หลัง
เรื่องแฟน
เป็นไงบ้างแฟน
เขาคิดกันเอาเอง
เออ
แล้วคิดถูกไหมอ่ะ
ไปดูดีๆนะในคลิปนี่มีหลายคนมาก
เออ
อ่า
อ่า
พูดเอง
อ่ะลองไปซูมดู บางคนก็ไม่ใช่คนเดิมบางคนก็เป็นอีกคนหนึ่ง
เออ
เออ
คนเดิม